Bass in your face.
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่ไร่ดำรงสุขครับ ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นฟาร์มงัว ฟาร์มงัวที่มีชื่อเสียง มีแชมป์งัวแกรนด์ห้าสมัยครับ ก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ข้างในฟาร์มครับ ว่าในฟาร์มเพิ่นมีงัวอยู่หลายปานใด นี่คือฟาร์มดำรงสุขครับ
ไม่ได้ปล่อยเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะ
ไปทำงานอยู่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์สาขารัตนบุรีครับ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบทางด้านราชการก็เลย ออกมาประกอบธุรกิจนะครับ ทำร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหารเคยไปอยู่ต่างประเทศเขมร2 ปีก็เคยนะครับ แต่นี่คือ ต่างประเทศเขมร2 ปีก็เคยนะครับ ได้มาเลี้ยงวัวเพราะอะไรครับ เพราะว่า เริ่มจากได้มาเลี้ยงวัวเพราะอะไรครับ เพราะว่าปลูกยางนา มีที่อยู่แปลงหนึ่งที่เป็นมรดกของพ่อคุณแม่ครับก็ เริ่มจากการทำเกษตรผสมผสานครับ เริ่มจากปลูกต้นไม้ปลูกยางนา คนได้เห็นครับ ก็ทีนี้ไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับ ตอนแรกผมเนี่ยต้องไปซื้อขี้วัวจากที่อื่นมาครับ กระสอบละ 40 บาทครับ ทีนี้พอเราการพัฒนาโคเนื้อของ โครงการของมหาวิทยาลัยสุรนารีหรือมทสครับ ที่มาอบรมที่เทคโนสุรินทร์ครับ ผมก็เลยได้ศึกษาได้มองเห็นภาพว่าจริง ๆ แล้วครับ การเลี้ยงโคเนื้อเนี่ยครับ มันมีตลาดที่ใหญ่มากครับ
ครับพี่น้อง เมื่อตอนต้นเรื่องผมก็ได้กล่าวให้พี่น้องได้ฟังหลายอย่างครับ หลังจากนั้นก็มาฟัง เจ้าของฟาร์มนะครับ เป็น วัยรุ่นสมัยใหม่ มักเกษตร ก็เลยหันมาทำเกษตรผสมผสาน หลังจากนั้นก็ เริ่มมาเลี้ยงงัว ซึ่งงัวของเพิ่นนั่นก็
มาฮัก บราหมัน
มีอยู่ครั้งแรกก็ สองสามโตครับ หลังจากเลี้ยงงัวแล้วก็ เริ่มมีงัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสองสามโตก็กลายเป็นตอนนี้ก็50กว่าครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นมีงัวอยู่50กว่าโต แต่เพิ่นมีพระเอก อยู่สองโตครับ ก็น้องมีนา ราคา450,000 บาท มีคนมาขอซื้อครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ขาย เพราะว่างัวตัวนี้ก็ เป็นงัวที่ได้รับรางวัลมากมายเยอะแยะครับ แล้วก็รางวัลสำคัญที่สุดก็คือ
กินอาหารหมัก เปลือกมันโอ้มัน
รางวัลแกรนด์
หมัก นั่นอยู่ในถัง
5 สมัย
นี่เขาสิสอนอยู่ว่ามันหมัก
รางวัลแกรนด์ก็คือรางวัลที่เอางัวชนะเลิศหลายๆ หลายๆพื้นที่ หลายๆหม่องหลายๆหม่อนหลายๆบ่อน เอามาประกวดกันอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าน้องมีนาก็ได้รางวัลนี้ไป5สมัยครับ นอกจากน้องมีนาแล้วก็มีตัวน้อยอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กก็คืองัวตัวสีขาวน้อยๆครับ แต่ว่าราคาเพิ่นก็250,000 บาท แต่ก็มีคนจับจองไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยงให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง ให้มันหย่านมเสร็จแล้วก็คนที่จับจองไว้ก็เอาไปครับ อันนี้คือโรงเรือนของเพิ่น ตอนแรกก็มีโรงเรือนบ่ใหญ่ครับ มีโรงเรือนน้อยๆ หลังจากเพิ่นประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวแล้ว เพิ่นก็ขยายโรงเรือนออกไป ที่ไร่ที่นาของเพิ่นก็เดิมทีก็เป็นของพ่อแม่ครับ พ่อแม่ให้มาทำมาหากิน ปกติแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดนาครับ แต่ว่าหลังจากมาเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดละนา เอาพื้นนามาปลูกหญ้า เอาพื้นนามาปลูก
น้องมีน่าแชมป์แกรนด์
ต้นไม้
5สมัยแชมป์แกรนด์5สมัย
เอาที่นา
น้องมีน่า
มาขุดสระครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ตัวหลักก็คือเลี้ยงงัว นี่คือน้องมีนาครับ น้องมีนาราคาเขาก็450,000 บาท ได้ยินว่าเพิ่นสิเอาไปประกวดอีกนะครับ น่าจะแถวๆโซนสุรินทร์เรานี่แหละครับ แล้วก็ตัวสีขาวๆน้อยๆในจอนั่นคือ250,000 บาท มีคนเอาไปแล้วครับ ตัวจุดสีแดงนั่นแหละครับ กับผมก็มาเบิ่งงานกับอบต.หนองแวงของเรานี่แหละ รถก็มาถึงก่อนครับ เพราะว่านั่งรถไป2คัน คันแรกก็คือรถตู้ คันที่2ก็คือรถบัสจ้างเหมา พอดีรถตู้นั่นก็ได้ไปฮอดก่อน ก็เลยลงเบิ่งก่อนเขา ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้มีคนมาครับ ก็มีแต่คนที่มากับรถตู้ประมาณ 10 11 คนครับ ผมก็ได้ลงมาสัมผัสบรรยากาศก่อนหมู่ นี่คือผมเองครับ เล่นกับน้องมีนาอยู่ ก็ได้ลงมาสัมผัสบรรยากาศฟาร์ม
มีน่า
บ่ว่าสิเป็นฟาร์มบ่ว่าสิเป็นการปลูกต้นไม้ของเพิ่น การปลูกหญ้า ปลูกหญ้าในนา การขุดสระการ มีโซลาร์เซลล์ ผลิตน้ำในการรดหญ้า พื้นที่เพิ่นก็ผมก็ตีคร่าวๆว่าประมาณจัก10กว่าไร่นะครับ ปลูกหญ้าอันนี้คือรถ เกี่ยวหญ้านี่อันหญ้าในนะครับรถเกี่ยวหญ้า ที่เพิ่นดัดแปลงออกมาแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ